ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
กลับมาในช่วงนี้ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกอย่างที่พีชบอกไว้นะครับก็จะมีไฮไลท์คู่สำคัญ
ค่ะ
บางกอกกลาส
อืม
กับเมืองทองนะครับ
บิ๊กแมตช์ต่อเนื่องเลยนะ
เป็นบิ๊กแมตช์เลยแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเกมคู่นั้นแสดงความยินดีหน่อยกับอีกหนึ่งผลสำรวจ
ครับ ครับ
ได้บอกมาแล้วว่าคนไทยชอบดูฟุตบอลไทยมากกว่าฟุตบอลนอก
เออ
อ่า
อันนี้ดีมากเลย
ครับ
นะครับก็เป็นผลสำรวจจากนิด้าโพล
ค่ะ
นะครับเขาไปสำรวจกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาระบุว่าประชาชนนะครับ
ครับ
ร้อยละเท่าไหร่เดี๋ยวดูหน่อย
โอ้ย 29.13
29 ที่ชอบดูที่ติดตามไทยพรีเมียร์ลีกแต่ว่าใน
29.13 อืม
29.13 เขาก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะคะก็คือ
ฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่ง75 78 ไม่ใช่สิ78เนี่ยคือดูติดตามเป็นครั้งคราวแต่ว่าที่ดูติดตามตลอดคือ
อืม
21.49 ที่แบบติดตามตลอดเลยทุกสัปดาห์
ก็คือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
คือใน3ปีหลังเนี่ยมันก็มีคะแนนที่ขึ้นมานะครับตามอัตราส่วนแล้วก็มีการเชียร์ทีมต่างๆอัตราเฉลี่ยก็ตามลำดับอะทีมไหนที่ฮอตฮิตเป็นแชมป์มากหน่อยก็คนเชียร์เยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้น่ายินดีที่ต้องพูดสั้นๆเพราะว่าอย่างน้อยได้เห็นแล้วว่าฟุตบอลไทยลีกนะครับพอเรามีลีกอาชีพเนี่ยคนก็หันมาสนใจฟุตบอลไทยที่เป็นลีกในบ้านเกิดของตัวเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นครับเอามากันที่โปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็บทวิเคราะห์วิจารณ์จากพี่บีดีกว่าอันนี้มีอะไรมาฝากเชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนในช่วงเซียนบอลหัวเขียวกันค่ะ
ครับ
เซียนบอลหัวเขียว
แล้วก็จากที่นิด้าโพลสำรวจมานะคะ4ทีมที่แฟนฟุตบอลชาวไทยติดตามมากที่สุดอันดับที่1ค่ะบุรีรัมย์อันดับที่2เมืองทองอันดับที่3ชลบุรีและอันดับที่4บางกอกกลาสซึ่ง4ทีมนี้นะคะก็เป็น4ทีมหัวตารางของศึกไทยพรีเมียร์ลีกตอนนี้ด้วยน่าสนใจคืออันดับ1 2 3บุรีรัมย์ เอสซีจี และบางกอกกลาสมี38คะแนนเท่ากันและวันนี้อันดับที่2และ3มีคิวที่จะเจอกันด้วยค่ะ ส่วนท้ายตารางนะคะน่าสนใจไม่ต่างกันค่ะ อันดับ 16 17 แล้วก็ 18 นะคะราชนาวีสระบุรีแล้วก็ TOT ค่ะมี 12 แล้วก็ 11 คะแนนตามลำดับส่วน 14 และ 15 ก็คือ BEC เทโรศาสนากับการท่าเรือมีคิวที่จะเจอกันนะคะถ้าเกิดว่าการท่าเรือเก็บชัยชนะได้และ 3 ทีมด้านล่างเก็บชัยชนะได้เหมือนกันท้ายตารางก็ลุ้นกันสนุกเหมือนกันค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างนะคะวันนี้วันเสาร์ค่ะมีแข่งขันกันทั้งหมด5คู่นะคะ2คู่ค่ะจะแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกานะคะเชียงรายจะพบกับชัยนาทค่ะแล้วก็สุพรรณบุรีพบกับสระบุรี FC ส่วนในเวลา 19 นาฬิกานะคะ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดพบกับบางกอกกลาสเป็นคู่ไฮไลท์ของสัปดาห์นี้ด้วยเดี๋ยวจะมีการพูดถึงความพร้อมเต็มๆในช่วงท้ายนะคะกับพี่บีแล้วก็พี่เจส่วนในเวลา 19 นาฬิกาอีก1คู่ค่ะชลบุรีจะพบกับราชบุรีมิตรผลและ 20 นาฬิกาค่ะ TOT พบกับโอสถสภา M150 ไปดูตารางโปรแกรมการแข่งขันของวันพรุ่งนี้กันบ้างนะคะมี4คู่ด้วยกันค่ะคู่แรก 18 นาฬิกานะคะการท่าเรือพบกับ BEC เทโรศาสนะคู่นี้น่าสนใจเพราะที่บอกไปเมื่อกี้คือแข่งขันชิงท้ายตารางกันว่าใครจะเป็นยังไงพี่บีว่ายังไงบ้างคู่นี้
ก็เกมนี้มันสำคัญสำหรับ BC เทโรศาสนะนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
ปกติเนี่ยเทโรตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเป็นทีมชั้นนำประมาณเขาเรียกว่า top 5 นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขามีประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะ
อา
ค่ะ
นะครับทำให้ อันดับนั้นร่วงลงมา
ครับ
กลายจากทีมลุ้นแชมป์กลายไปเป็นทีมเต็งที่จะตกชั้น
แล้ว
แต่ว่ายังพูดได้ไม่เต็มปากจนกว่าจะผ่านค่ำคืนวันอาทิตย์ไปก็คือเขาเล่นกับทีมการท่าเรือ
ค่ะ
ถ้าแพ้นะฮะคะแนนจะเท่ากับท่าเรือแล้วทีมอื่นอย่างราชนาวีสระบุรี TOT หากเขาคว้าชัยกันขึ้นมาคราวนี้จะมาลงมาคุกฝุ่นอยู่ด้วยกันแล้วเทโรจะเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นทีมที่ลุ้นหนีการตกชั้น
ครับ
จากทีม ที่จะเต็งแชมป์กลายเป็นเต็งตกชั้น
อืม
นะครับไปในทันที
แล้วพี่บีว่าผลจะเป็นยังไงคะคู่นี้
จริงๆน่าจะออกเสมอกันมากกว่านะครับเพราะว่าสูสี
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะมีผมก็ยังมองว่านัดนี้เนี่ยเขาเอาตะข่าย นะครับสนามแพทสเตเดียมเนี่ยเขาเอาตะข่าย4ด้านออกหมดแล้ว
ครับ
พลังผู้เล่นคนที่12ที่แพทสเตเดียมเนี่ยเขย่าขวัญผู้ไปเยือนทุกทีมแล้วสมชายซับเพิ่มทำบอลไปพลิกดูสถิตินะครับไม่ค่อยที่จะพลาดให้กับเทโร
อืม
ตั้งแต่อยู่สมัย TOT เพราะนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่เทโรจะพลาดพลั้งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีการแข่งขันอีก3คู่ค่ะ 18 นาฬิการาชนาวีพบกับนครราชสีมามาสด้า FC นะคะ 19 นาฬิกาศรีสะเกษพบกับบุรีรัมย์และ 20 นาฬิกา bangkok ยูไนเต็ดพบกับอาร์มี่ค่ะช่วงนี้ ไปดูไฮไลท์การแข่งขันสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าพี่บีอันดับที่2และอันดับที่3ของตารางเจอกันแถมคะแนนเท่ากันด้วยตอนนี้
ครับ
ครับ
ก็บทบี้กันสนุกนะครับเท่ากันทั้ง3ทีมบุรีรัมย์นะครับอันดับ1เมืองทองอันดับ2แล้วก็บางกอกกล๊าสอันดับที่3นะครับ38คะแนนเท่ากันดูความพร้อมของเมืองทองก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เมืองทองก็ยังขาดอาทิตย์ดาวสว่าง อันนี้คือเจ็บนะครับก็พักมายาว 5-6 เดือนนะครับก็กำลังอยู่ช่วงการพักฟื้นเดี๋ยวก็คงจะกลับมาได้ปิยพลผานิชกุลนะครับก็ต้องเช็คความฟิตแต่ถ้าเกิดว่ายังลงไม่ได้เนี่ยก็ยังมีรออยู่แล้วก็คือสุพรรออยู่แล้วส่วนแดนหลักที่เหลือมีหมดเลยนะครับ
ยาว
เรียบร้อยทั้งหมดนี่คือผังคาดการณ์ว่าจะลงระบบการเล่น 4-3-3 ก็ดูแล้วสภาพความพร้อมเนี่ยเต็มถังคือไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเมืองทอง กับการเล่นที่พวกเขา สร้างความมั่นใจกับบุรีรัมย์ได้ดังนั้นวันนี้เนี่ยผู้เล่นชุดไหนเนี่ยไม่น่าจะทำร้ายเมืองทองได้นะครับในเรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ
บางกอกกลาสกันบ้างนะครับริคาโด โรดริเกซก็พาทีมชนะเชียงราย 3-2 แต้มเท่ากับบุรีรัมย์แล้วก็เมืองทองหมดสิทธิ์ใช้งานประคินไก่แก้ว ก็จะโดนแบนนะครับแล้วก็มีแนวรุกคนใหม่น่าจะมีโอกาสในการลงมาวัดลวดลายก็คือโตติดานิเอลกาเซียโรดริเกซจากสเปนที่มาจากลีกเซกุนด้านะครับรวมถึงอาดิดาเน่ซานตาน่ากองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่จะค้ำไม่แดนหน้ารวมถึงดาโก้ทาเชฟสกี้นะครับแล้วก็ธนาสิทธิ์ศิริพลารวมถึง
ค่ะ
กองกลางนะครับอีกหลายคนที่พร้อมจะสร้างสีสันในการลงเป็นตัวสำรองครับ สถิติคู่นี้ให้พี่ฟันธงหน่อย BG ไม่เคยบุกชนะเมืองทองเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ
ครับเกมนี้สำคัญตรงที่น่าเป็นห่วงทีมเยือนตรงที่ไม่มีแนวรุกซึ่งเป็นแกนหลักมาตลอดทั้งเลกแรกคือลาซารัสคาอิมบี้
ค่ะ
ครับ
การเสียคาอิมบี้นี่ผมถือว่าเป็นหมากที่เสียหายสำหรับ BG นะครับเพราะว่าเรายังต้องรอการพิสูจน์คู่หน้าของสเปนอย่างโตติกับอาริดาเน่ซันตาน่าว่าเขาเข้ากับฟุตบอลไทยได้หรือไม่อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะนั้นมาเยือน เอสซีจี เมืองทองไม่ต้องการพิสูจน์ครับเคลตันซินวาธีรศิลป์แดงดามาริโอลอฟสกี้นี่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนผสมที่ลงตัวในเกมรุกที่ดีอย่างนี้ขณะที่ BG มีปัญหาแนวรับ
ค่ะ
นะครับมีแมตต์สมิธไว้ใจได้คนเดียวที่เหลือผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ผมว่าเกมนี้ดีที่สุดของบางกอกกล๊าสคือบุกไปแบ่งแต้มแต่ผมให้โอกาสชนะของ SCG เมืองทองมีถึง 60% ในเกมนี้จากแนวรุกที่มีส่วนผสมที่ลงตัวมากกว่า
ครับ
นัดนี้ผมให้ SCG เมืองทองเอาชนะบางกอกกล๊าส 1-0 ครับ ครับ
นะครับก็มองมาที่เจ้าบ้านเก็บ3คะแนนครับ
ค่ะส่วนคำถามประจำสัปดาห์นะคะติดตามได้ใน Facebook Fanpage ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ค่ะเป็นของรางวัลจากน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์ค่ะ
ครับทั้งหมดนี้คือรายการไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ในวันนี้นะครับทุกวันเสาร์สดๆบ่าย 2ถึงบ่าย 3วันนี้หมดเวลาแล้วครับเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ